สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชคชัยสี่นะครับ กับช่องทรัพย์สวยราคาดี เอ็น จี Property นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอตึกแถวนะครับ ทำเลดี อยู่ข้างๆกับนี่นะครับ โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่นะครับ เป็นแหล่งชุมชนครับ เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ เส้นนี้มาจากลาดพร้าววังหินได้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะทะลุออกถนนลาดพร้าวนะครับ ที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล แหล่งของช็อปของกินนะครับ ตึกนี้นะครับที่เราจะทำการขาย อยู่แปลงมุมนะครับ สี่สิบเก้า ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ เข้ามานะครับจะเป็นตัวโถงนะครับ จะมีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับ นี่นะครับ เป็นชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแปลงนี้นะครับ สี่สิบเก้า ตารางวานะครับ หน้ากว้างของตัวตึกนะครับ ประมาณ แปด เมตรนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ สิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะครับ สามจุดห้า ชั้น ท่านใดที่ชอบนะครับ ลงทุนเกี่ยวกับพวกตึกแถวหรือซื้อที่เปล่าเก็งกำไรนะครับ เหมาะมากครับ สามารถทำเป็นทั้งทำร้านขายของที่พักผู้ป่วย ซื้อเก็งกำไร ปล่อยเช่า หรือจะอยู่อาศัย ร้านเสริมความงามก็ได้นะครับ หรือใครจะทำเกสต์เฮาส์ก็เหมาะครับ เพราะเป็นแหล่งทำเลเดินทางเข้าออกได้หลายทางครับ ส่วนตัวตึกนะครับ จะมีประมาณ ห้า ห้องนอนนะครับ แต่เราสามารถเอามาปรับเปลี่ยนดัดแปลงได้ครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า ห้องเหมือนกันนะครับ เราเสนอขายในราคาที่คุ้มค่ามากครับ ส่วนตัวตึกนะครับ จะดูค่อนข้างเก่านะครับ เพราะว่าตึกนี้สร้างมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ อาจจะดูเวียนหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นทางขึ้นลง ตึก นี่เป็นส่วนของดาดฟ้านะครับ ลานจอดรถที่เราเห็นนะครับ ที่อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นลานจอดรถของโรงพยาบาลเปาโลนะครับ ซึ่งมีคลองกั้นกลางนะครับ ระหว่างตัวตึกกับโรงพยาบาลนะครับ ท่านใดสนใจตัวตึกทำเลดีโชคชัยสี่นะครับ หรืออยากจะฝากขายทรัพย์กับเรานะครับ สามารถติดต่อหาเราได้เลยนะครับ เราจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ